อัปเดตประกันโรคร้ายแรงแบบปี สองพันยี่สิบห้า ครับ มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างครับ
ต้องบอกว่าเทรนด์ของประกันโรคร้ายแรงเนี่ยมันพัฒนาไปจากสมัยก่อนเยอะมากเลยนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยประกันโรคร้ายแรงมันจะมีแบบเดียวเลย นั่นก็คือเน้นไปที่เจอโรคร้ายแรงตามเงื่อนไขใช่ไหมแล้วก็จ่ายเงินก้อนออกมา แล้วสัญญาก็เป็นอันเลิกกัน จนหลายๆคนก็จะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นประกันโรคร้ายแรงแบบเจอจ่ายจบ แต่ว่าปัจจุบันนี้ประกันโรคร้ายแรงอ่ะมันพัฒนาไปเยอะมาก บริษัทประกันหลายที่ก็พยายามคิดวิธีแล้วก็คิด pain point ว่าปัญหาของคนส่วนมากเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เลยทำให้ประกันโรคร้ายแรงเนี่ยมันแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มแล้วในตอนนี้ กลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มแบบเจอจ่ายจบเหมือนเดิม กลุ่มที่สองเนี่ยมันเริ่มมาเป็นการจ่ายค่ารักษากรณีเจอโรคร้ายแรงกลุ่มนั้น หรือว่ารักษาด้วยโรคร้ายแรงกลุ่มนั้นเนาะทำให้เราเนี่ยสามารถ mix and match ประกันอะได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ปัจจุบันนี้ประกันโรคร้ายแรงอะมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เราสามารถเลือกอันที่เป็นจ่ายเงินก้อนก็ได้ หรือว่าเลือกแบบที่เป็นค่ารักษาพยาบาลก็ได้ แต่ว่าเจ้าตัวจ่ายเงินก้อนเนี่ยมันก็ยังมีแบบประกันให้เลือกเยอะอยู่ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ใช้กันมานาน ในแบบที่จ่ายเงินก้อน ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ เจอจ่ายจบและเบี้ยประกันก็จะเป็นเบี้ยประกันในลักษณะที่ขึ้นตามอายุ ดังนั้นเวลาเราเลือกซื้อตัวประกันโรคร้ายแรงแบบเจอจ่ายเนี่ยเราก็ต้องมาดูแล้วว่าเราอะกำลังกังวลเรื่องของโรคร้ายแรงกลุ่มไหน มันก็จะมีตั้งแต่แบบจำนวนโรคเยอะๆ หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็จะมีแค่โรคมะเร็งโรคเดียวก็มีเหมือนกัน เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะกังวลเรื่องของโรคมะเร็งเป็นหลักดังนั้นจำนวนกลุ่มโรคก็จะเป็นอีกหนึ่งความหลากหลาย ให้พวกเราเนี่ยสามารถเลือกช้อปปิ้งกันได้ ถัดมานั่นก็คือเรื่องของรูปแบบการจ่าย คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นการลักษณะแบบเจอจ่ายแล้วก็สัญญาเป็นอันจบกันเนาะ แต่เดี๋ยวนี้บริษัทประกันเองเขาก็พยายามคิดค้นออกมาว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเจอจ่ายแต่สัญญาไม่เลิกกันเอาไหม เพื่อเป็นการช่วยลูกค้าว่าในกรณีที่มีความเสี่ยงว่าวันหนึ่งเจอโรคร้ายแรงกลุ่มนึง แล้ววันข้างหน้าเนี่ยเจอโรคร้ายแรงอีกกลุ่มนึงเนี่ยประกันตัวนี้ก็ยังคงจ่ายความคุ้มครองให้อยู่ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มโรคร้ายแรงที่เขาเรียกกันว่าเจอจ่ายไม่จบก็จะเป็นอีกกลุ่มนึงที่เราสามารถเลือกซื้อได้ อีกแนวทางหนึ่งแก้ปัญหาเรื่องของการจ่ายเบี้ยประกัน คือเจ้าตัวประกันโรคร้ายแรงแบบเจอจ่ายจบเนี่ยมันจะมีเรื่องของเบี้ยประกันที่มันขึ้นตามอายุ แล้วมันขึ้นทุกปี ในวันที่เราอายุน้อยๆเนี่ยการขึ้นของมันเราอาจจะไม่ได้รู้สึกสะทกสะท้านเท่าไหร่ แต่ว่าณวันที่เราอายุเยอะอะช่วงนั้นน่ะการขึ้นของเบี้ยมันคือมันจะขึ้นแบบชันมากเลย พอคนส่วนมากอ่ะไม่ได้คิดถึงปัญหานี้เอาไว้ก่อน ไม่รู้ว่าจะจัดการกับปัญหานี้ยังไงเนี่ยก็จะเจอปัญหาว่าอาจจะต้องเลิกประกันไปก่อน โดยที่ตัวเองอ่ะอาจจะยังเก็บเงินได้ไม่เพียงพอบริษัทประกันเขาก็มีการแก้ไขปัญหานี้ค่ะว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราออกแบบประกันตัวใหม่เลย ให้เป็นลักษณะว่าเบี้ยเนี่ยมีการจ่ายแบบคงที่ไปตลอด แต่ว่าในวันแรกของการจ่ายเบี้ยเนี่ยขอให้การจ่ายเบี้ยเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมาหน่อยแทนที่จะต่ำลงเหมือนสมัยก่อนนะคะ คือขอเก็บแพงหน่อยในวันนี้เพื่อที่ว่าจะไปช่วยบริหารจัดการไอเบี้ยประกันที่มันจะสูงสูงปลายทางอ่ะให้กับลูกค้านั่นเองนะคะนั้นจากที่เล่ามาเนี่ยจะเห็นว่าทิศทางของตัวแบบประกันโรคร้ายแรงเนี่ยมันค่อนข้างหลากหลาย และเราสามารถที่จะเลือก mix and match ให้มันตรงกับความต้องการแล้วก็ตรงกับแผนการเงินของเราได้นั่นเองค่ะ